สวัสดีครับไร่บุญตาสวัสดีครับผม เมื่อนี้ผมจะพามาปลูกต้นขนุน ปลูก วิธีปลูกต้นขนุนแบบง่ายๆครับ ก็คือฉบับปรับปรุง กับ ฉบับปรับปรุงจากประสบการณ์ของผมเลยครับผม คือ วิธีเราปลูกหน่อพาไปเบิ่งกันเนี่ยวิธีเราขุดหลุม ผมก็ทำการขุดหลุมก่อน ขุดหลุมเสร็จเราก็บ่ต้อง เราก็ไม่ต้องเอาอะไรมาลองก้นหลุมนะครับ นี่ คือบรรยากาศของเรานี่คันสะมันเป็นคันสาครับ ผมก็ปลูกมาก่อน คือเราขุดหลุมให้มันพอดีต้นเลยครับผม ให้เบิ่ง เนี่ยครับเราก็เอานี่แท็กเบิ่งก่อนเราขุดหลุมเราก็เออเอาถุงนี้มาลองเบิ่งว่า เราก็ปลูกเพียงประมาณนี้พอครับถมประมาณเพียงนี้ เห็นปะเนี่ย เราก็จะถมประมาณเพียงเพียงตรงนี้ครับ ให้ดินที่เรากบเสมอนี้ครับผม นี่เราก็ ปลูกเลยเราไม่ต้องเอาอย่างไปห้องให้ครับผม คือจากประสบการณ์ผมคือขุดดินเปล่าๆแล้วก็ เอาลงปลูกเลยครับก็คือ จะจบไปเลย หลังจากนี้เดือนหนึ่งเราค่อยหาปุ๋ยคอกหรือปุ๋ย หมักหรือปุ๋ยเคมีอะไรที่ว่าเราเราต้องการนะครับ มาใส่ แต่ผมแนะนำถ้าปุ๋ยเคมี ช่วงแรกๆครับ เป็นพวก ไอ้ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดของพวกยาล่าไม่อย่างก็ได้ที่เรามาใส่ต้นยางครับ ประมาณหนึ่งเดือนนะปลูกแบบ ปลูกหน้าฝนครับเราบ่ค่อยบ่ได้มารดน้ำดี ช่วงเดือนหกถึงเดือนตุลานะครับกำลังเหมาะเลย ช่วงที่แบบปลูกต้นไม้ดีครับ เราจะไม่ต้องมาใส่ ปุ๋ยก่อนนะแล้วก็ต้อง บ่ต้องมาลองก้นหลุมครับ เพราะว่ากลัวรากเขามันจะร้อนอย่างเงี้ย บ่จำเป็นต้องมาห้องก้นหลุมบ่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยแม่ง บ่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรครับไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเลยคือเราขุดเปล่าๆเลยแล้วก็ปลูกเลย มาผมจะบอกวิธี ไอ้ปลูกให้เบิ่งก่อนเฮ็ดวิธีปลูกให้เบิ่ง อืมตั้งกล้องยังไงเนาะมั้นี่ มันเอียงครับพื้นที่ผมมันเป็น พื้นที่เอียงๆได้หน่อยนึง นี่โอเค สวัสดีครับผมสวัสดีอย่างเป็นทางการครับ นี่ มีดเหล่าดินสอหนึ่งบาท เอากะ กรีดนี่ครับผม กรีดยังไงตัดออกให้เบิด นี่ นี่ ออกเลย ตรงนี้ก็เอาออกเลยนะฮะ นี่ นี่ เชือกฟางนี่ออกเลย เอากา ออก กรีดออกจักหน่อยครับระวังทึกต้นเขา เอากาเสร็จเรียบร้อยแต่ตรงเนี้ยครับตรงเป็นพลาสติกที่ว่าเพิ่นตนนะครับเป็นมาเฮามาทาบตนไว้นะพันไว้นี่ พลาสติกเหนียวเหนียวเราอย่าเพิ่งเอาออกเด้อครับเอาออกตอนที่ เรามาเอาออกตอนครบอายุหนึ่งเดือน ตอนทำมาใส่ปุ๋ยครับก็จะค่อยออก นี่ รากเดินดีครับ เรียกซื้อเอา ผมลืมบอกวิธีการเรียกซื้อเพราะ เวลาเขาเรียกซื้อบ่ครับ เขาเรียกซื้อเขาก็ เขาลองเอามือลูบเบิ้งก็ได้มือมือลูบเบิ้งว่ามีรากบ่ ลูบถุงดำครับลูบดูเบาๆถ้ารากมี เยอะๆมันจะเป็นแบบนี้ครับ ลูบไปเขาก็จะเจอเลย นี่เขาก็ นี่คือวิธีเรียกซื้อ นี่ นี่ง่ายๆครับเราก็ถมไปเลย นี่ เราก็ถมถมอย่างนี้เลยแต่ผมใช้มือเดียวแล้วมันก็เลยยากเลย นี่ อันนี้เขาตู้ปลูก ปลูก ต้นขนุนแบบง่ายๆฉบับปรับปรุงมาแล้วครับ นี่ นี่ พอครับ กระตีนเขานี้กดกดจักหน่อย นี่เย็บเข้าไปครับ เย็บเข้าไปย่ำเข้าไป จบ ง่ายครับ อีกหนึ่งเดือนเราค่อยมาใส่ปุ๋ยครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับผมขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ